เสียงผู้หญิงสะอื้นโผล่กลางรายการโหนกระแสระหว่างโบ้ โฟอินยอมรับทำร้ายแฟนเสียชีวิตค่ะ ในวันที่ 2 มกราคม 2567 รายการโหนกระแสวันนี้ มีการพูดคุยกรณีน้องขอความเป็นธรรมให้พี่สาว ที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต คนที่ทำร้ายคือแฟนของพี่สาวที่ในตอนนี้หลบหนีอยู่ จนครอบครัวต้องมาร้องขอความเป็นธรรมจากสายไหมต้องรอด ซึ่งในรายการมีการโฟอินพูดคุยกับนายโบผู้ก่อเหตุ โดยคุยผ่านทางโทรศัพท์อีกเครื่องของแม่นายโบ ในขณะที่โบโฟอินเข้ามาชี้แจงมุมของตัวเองว่า บอกว่าตนนั้นไม่เคยมีคนอื่น มีแต่แพรวที่ไปคุยกับคนอื่นแล้วหนีไปจากตน ตนก็ไปขอโอกาสจากแม่แพรว ขอโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ มารู้ทีหลังว่ากลับไปคุยกับแฟนเก่า ซึ่งในวันเกิดเหตุตื่นมาประมาณตี 4แพรวบอกว่าตนนั้นอยากต่อจากนี้ไม่มีความลับต่อกัน เราก็เลยไปจับโทรศัพท์เขาและผู้ชายคนนั้นก็ทักมาพอดี แล้วตนก็ไปถามว่าจะทักมาทำไม แล้วไปคุยตอบโต้กันแบบนี้มันก็ไม่จบบอกให้แพรวบล็อกไป ในบอกสัญญากันแล้วว่าจะไม่กลับไปคุยกันอีก แต่สุดท้ายก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยโมโหทะเลาะกัน ซึ่งยอมรับว่ามีการพลั้งตบไปหลายครั้ง ไม่ใช่2ครั้งอย่างที่บอกในตอนแรก และต่อยท้องไป1ครั้ง หัวแพรวไปกระแทกกับขอบเตียง แล้วเขาก็แน่นิ่งไป ซึ่งคิดว่าแกล้ง แล้วสักพักตนมาเปิดไฟจะเรียกไปกินข้าว เห็นเขาแน่นิ่งไม่หายใจตกใจมากค่ะ ก็เลยรีบไปบอกให้แม่มาช่วยดู รีบพาไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นแพรวเองก็หยุดหายใจไปสักพักแล้วค่ะ ซึ่งตอนไปถึงโรงพยาบาลหมอก็มาบอกตนแล้วว่า แพรวถูกทำร้ายร่างกายมาตนก็ยอมรับกับหมอไปว่าตนนั้นทำเอง ซึ่งยืนยันว่าตนไม่ได้หนีกลับมาบ้านแล้วเจอตำรวจเต็มบ้าน ทั้งที่ตนขอไว้แล้วว่าจะไม่หนีแต่ก็ไปแจ้งความก่อน ตนขอพีทว่าอย่าอยู่กับแพรวจนถึงวินาทีสุดท้ายได้ไหม แต่ตำรวจมาก่อนตนนั้นไม่ได้บวชเพราะมีหมายจับ ซึ่งตนเองขอให้แพรวจนถึงวินาทีสุดท้าย วันนี้เพิ่งมารู้ว่าแพรวนั้นเสียแล้ว ตนได้เดินทางมาทำบุญที่ตั้งใจหมดแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ตนนั้นจะไปมอบตัวเอง เดี๋ยวจะติดต่อทนายความอะไรให้เรียบร้อย ซึ่งในขณะที่แม่โดยระหว่างมีการพูดคุย ซึ่งนายโบ้เองได้เล่าเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายของสาวแพรวจนถึงเสียแก่ชีวิต จู่ๆก็มีคนส่งข้อความมาในคอมเมนต์ในรายการสดว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องสะอื้นแทรกระหว่างที่มีนายโบ้พูดอยู่ คนที่นั่งอยู่ในสตูดิโอประกอบไปด้วยหนุ่มกรรชัยพิธีกร เอกสายไหมต้องรอด รวมทั้งน้องแท้ๆและเพื่อนสนิทของผู้ตาย พยายามเงียบเพื่อฟังและบอกตรงกันว่าได้ยินเสียงสะอื้นจริงๆค่ะ ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้ย้ำว่าโบอยู่กับใครหรือไม่ มีคนร้องไห้อยู่ไกลๆหรือไม่ หรือแม่ก็บอกของโบว่าร้องไห้หรือเปล่า ซึ่งทุกคนต่างบอกว่าไม่มีใครร้องไห้ แต่โบกลับพูดมาว่าแพรวอยู่กับผมทุกวันครับ ผมบอกเลย เรื่องนี้ทำให้น้องของแพรวและเพื่อนสนิทของแพรวนั้นพูดตรงกันว่า รู้สึกขนลุกไปพร้อมกันค่ะ